เอาละ สวัสดีครับทุกคน กลับมาอีกครั้งกับ channel punzahunny นะครับ อยู่กันอีกครั้งหนึ่งกับเกม Bloons td ภาค หก ครับผม เอาละ challenge ในครั้งนี้จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวผมขอรับชมสักหน่อยนะ ไหนดูซิ อืม อู้ รางวัลเป็น Time Stop ด้วยสิ ฮ่าฮ่า ให้วิลเลจเราใช้ <laughs> ไม่จำกัดสายของวิสาทอยู่มันจมตั้งแต่วิลเลจแล้วล่ะ โอเคครับ งั้น รอช้าไม่ได้ครับ new game ไปเลยละกัน ด่านนี้ไม่น่าจะติดปัญหาอะไร เอ๊ะ ผมลืมดูตัวดาร์ตนิดนึง ดาร์ตมันให้ใช้สายล่างด้วย <laughs> โอ้โห สาย perfect เลย <laughs> โอ้ โอเค โอ้โห ด่านนี้ นี่ด่านสวรรค์เลยนะเนี่ย คือด่านนี้ยังไงผมก็ไปถึงด่านหนึ่งร้อยได้แน่นอนนะครับ นานๆทีผมจะแบบมั่นใจและกล้าพูดมาเลยว่าผมถึงด่านหนึ่งร้อยแน่นอน นานๆทีนะครับ โอ้ตั้งแต่ตอนหน้านี่เลย <coughs> ทุกคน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 หยุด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  ผมลืมเรื่องนี้ไม่ได้ครับ ผมไปปรับมันครับ ผมปรับตัวเองเป็นตัวจิ๋วด้วยครับ ผมพลาดเรื่องนี้ไม่ได้แล้วผมต้องเล่นใหม่ครับ มันไม่ติดอะไรแล้ว มันยังเลเวลหนึ่งอยู่ อ่า ลิงจิ๋วบลูนยักษ์นะครับ <laughs> เดี๋ยวดูนะว่าลิงพวกนี้จะเจอความน่ากลัวขนาดไหนนะ <laughs> ลิงอย่างจิ๋ว เจอบลูนอย่างเบิ้ม <laughs> นี่ตัวมันจิ๋วจริงๆนะ บลูนจิ๋วขนาดนี้ก็เออใช้ได้เหมือนกัน แปลกตาดี เรื่อยๆครับ ชิวๆ เริ่มมาต้องวางดาร์ตไว้ก่อนสักนิดนึงอ่ะ เพราะว่าเราจะต้องใช้ในการจัดการพวกตัวสีม่วง เพราะว่าฮีโร่เรามันยิงไม่ได้ ไม่เป็นไร <coughs> นี่คือหายนะของพวกลิงชัดๆเลยนะครับ โอเค จัดไปครับ แล้วก็ต้นอันดับแรกเลย บานาน่าฟาร์ม ต้นมันก็เล็กนะ <coughs> แต่คุณทุกคนต้องเข้าใจนะครับว่าถึงแม้ว่ามันจะเล็ก <coughs> ขอไม่ดี ถึงแม้ว่ามันจะเล็กแต่ความเป็นจริงแล้วตัวมันใหญ่นะ นั่นหมายความว่าอะไร นั่นหมายความว่าเราวางจำนวนของ สิ่งต่างๆได้ไม่เท่าเดิม อ่ะ ได้เท่าเดิม แต่จะแบบคุณรู้สึกว่า Banana Farm อ่ะ มันไม่ มันมีพื้นที่ไง เพราะว่าตัวมันเล็กลง เราสามารถวางติดกันได้ แต่ความเป็นจริงแล้วจะ จะไม่ใช่รูปแบบนั้นนะ อืม เห็นไหม ความห่างของมันก็คือเท่ากับ Banana Farm ธรรมดานั่นแหละครับ อืม ด่านนี้ต้องการ tier ห้าหลายตัวหน่อย เพราะฉะนั้น banana farm ก็จะเติมเข้ามาเยอะนิดนึงนะ วางเป๋ๆยังไงไม่รู้เนาะ แต่ก็ได้แหละ การป้องกันถือว่าทำได้ดีครับ เก็บกล้วยไปเรื่อยๆ โอเค เจ้าบลูนยักษ์มาเร็วๆ <laughs> โอเค เก็บกล้วยด่วนครับ โอเค <coughs> เกือบไปนะอีกนิดนึงเท่านั้นอะ ชิวๆครับ ผมไม่ได้พลาดกล้วยสักอันใช่ไหม พอดีเอามือขวางวางเอาไว้มันก็ไม่ค่อยชัวร์เหมือนกัน ป๊อกแป๊ก ไม่ทันครับ บางทีบลูนไอ้ลิงเล็กนี่มันก็ทำให้วางยากเหมือนกันนะ อย่างที่บอกแหละครับว่า ความเป็นจริงแล้วมันไม่ใช่ไง ความเป็นจริงแล้วมันตัวมันเท่าเดิม มันไม่ใช่สิ่งที่เรากำลังมองเห็นอยู่นะตอนนี้ไง ไซส์ของมันนะครับ โอเค ขาดเงินอีกจึ๋งเดียวเองอะ่ะ เราก็จะได้ banana farm อีกต้นรู้สึกจะเยอะไปแล้วเนาะ เดี๋ยวผมเริ่มอัปเกรดเขาก่อนแล้วกัน เริ่มอัปเกรดเขาก่อนแล้วค่อย ค่อยสร้างเพิ่ม หลุดแน่เลยด่านนี้ ไม่หลุดเท่าไหร่ โอเค <coughs> ขออนุญาตนะ One for you one for you ไฟเผาที่พื้นนี่โหดมากเลย ฆ่าบลูนได้อย่าง ง่ายดายสุดๆ อืม เดี๋ยว สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า นี้ได้ก็โอเคแล้วล่ะ แล้วผมอัพอันบนก่อนเลย โอ้โห เฮ้ยโอเค ไฟดีอยู่ ไฟ perfect ครับ โอเคฮีโร่เราได้ความสามารถในการโจมตีติดไฟเผาละเพิ่มเติมความสามารถเข้าไป ทำ damage over time ได้ต่อเนื่องนั่นแหละ
One for you, one for you.
สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า อีกอันนึง ได้สองแล้วครับ นั่นแหละไอ้วึ้งวึ้งเนี่ยแหละปัญหาเลย
One for you.
ยังไงก็หลุดครับ
Is someone napping?
อืม ใช่เพราะฮีโร่เราไม่สามารถที่จะตีได้ มันอย่างที่บอกแหละอะไรก็ตามที่โจมตีเป็นไฟอ่ะสีม่วงนี่สบายมันผ่านเราได้แบบว่า ไม่กลัวเราเลย แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ ตอนนี้การเงินแทบจะทั้งหมดของเราไปลงให้กับการเงิน การเงินเราดีครับ ด่านต่อไปเหล็กเดี๋ยวฮีโร่ก็จะช่วยแล้วก็ การระเบิดไฟของฮีโร่ก็จะช่วยให้ ตัวดาร์ทของเราสามารถยิงเหล็กได้เหมือนกัน โอเค
That feels good.
เยี่ยม จะสังเกตว่าการเงินเราจะขึ้นเร็วขึ้นเยอะเลยครับ อ่าสบาย บานาน่าฟาร์มห้าต้นในด่านสามสิบเอ็ดเกียร์สามสายล่างเนี่ยนะ ค่อนข้างที่จะเข้มๆครับ วิลเลจได้เป็นสายล่างด้วยโอ้โหเอาเอากับเขาสิแต่ไม่เอาหรอกเราวางต้นเดียวอันเดียวเป็นสายกลางดีกว่า
One for you, one for you.
อือฮึ โอเค เดี๋ยวกำลังคิดอยู่ครับว่าจะสร้างการป้องกันอะไรเพิ่มดีวิสาดไหมแต่จริงๆดาร์ทเราก็ต้องใช้อีกตัวหนึ่งอยู่แล้ว แล้วก็ อันนี้ไว้ข้างบนดีกว่า ไว้อีกตัวหนึ่ง แล้วก็นี่ วาง ตัวนี้ไว้ก่อน ผมกำลังวางให้เต็มที่ให้หมดก่อนจริงๆนะแล้วเราค่อยอัปเกรดทีเดียวไปเลยครับ อาจจะเสียเงินนิดนึงแต่ผมโอเค โอเคพอ ส่วนเจ้านี่ก็เดี๋ยววางไว้สองตัว สามไปเลย โอเค ระยะได้เยอะมาก หนึ่งตัว สองตัว สามตัว สองพอ <coughs> โอเค ล็อกอินเคสไว้ตรงนี้ แต่เจ้านี่เดี๋ยวอัพเป็นสายบน โอเค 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 ทุกอย่างได้ละ ทีนี้เรา เราแค่สร้างการเงินเพิ่มขึ้นมาได้แล้วครับ ตอนนี้ผมมั่นใจครับว่า ทุกอย่างโอเคแล้ว การป้องกันใช้ได้ ว่าผิด
Yay me!
โอเค ไอ้เจ้านี่มันบินตามนิ้วผมอยู่ แต่ไม่เป็นไร มันควรจะวางได้ แต่ทำให้มันเหมือนวางไม่ได้ โอเค ประมาณนี้พอครับ ผมว่าการเงินเราพอละ ทีนี้เราจะอัพสายกลางไปก่อน และเก็บเงินยาวๆครับ เพื่ออัพเป็น tier สี่ต่อไป <coughs>
Mine!
โอเค
Mine! Again! Again!
เอาละ ด่านนี้ให้เล่นไปถึงด่าน แปดสิบ ไม่ต้องกลัวครับ เจ้าพวกบลูนตัวยักษ์นี่ มันจะต้องโดนลิงจิ๋วของผมจัดการครับ มันต้องโดนครับ เดี๋ยวเราการเงินยาวๆ เครื่องบินอยู่ตรงนั้นน่าจะสบายนะ โอเค การเงิน ได้แล้วหนึ่งตัว เป็น tier สี่แล้ว พอได้ tier สี่แล้วการเงินจะพุ่งขึ้นเร็วขึ้นมากครับ
Yay me!
โอเค <coughs> แป๊บเดียวเงินหมื่น แป๊บเดียวเงินหมื่น อย่างนี้ happy ครับ นี่แน่ <coughs> การเงินจะยิ่งพุ่งทะยานขึ้นไปอีกนะ <laughs> โอเค คือทุกตัวโจมตีพังตัวไปแล้วไง ก็เลยแบบ ดีขึ้นเยอะ ไม่ต้องอัพเยอะ ก็ตีพังตัวเป็นด้วยตัวเขาเอง โอเคครับ เดี๋ยวถึงเวลาเราอัพให้มันกลายเป็นสายโจมตีโหดๆเมื่อไหร่นะ เมื่อนั้นนี่คือสุดจริง สุดจริงจัง ใกล้ละ นั่นแหละ จาก ยี่สิบหก เป็น เก้าสิบเอ็ด ดูก็รู้ครับว่าเงินมันเพิ่มขึ้นเยอะขนาดไหน ดูว่าโดนไฟเผา วนมาอีกรอบหนึ่งไหวไหม ไหวไหม โอเคไหวครับ
One for you, one for you.
อือหือ ตัวไฟเผานี่มันเผาแบบตัวใหญ่ยิ่งกว่าลิงอีกเนาะ มันแทบจะแบบ มันทำได้ไงครับ
One for you, again, again. For you.
โอเค <coughs> เริ่มการป้องกันเริ่มจะไม่ค่อยไหวแล้วนะ
One for you,
ถ้าให้บอกตามตรง
one for you.
นี่เสี่ยงนะเนี่ย แต่ก็การเงินน่ะ ยังไงเราก็อยากได้ สุดท้ายแล้ว อ่า โอเค ทีนี้ก็มาเน้นการป้องกันเพิ่มขึ้นนิดนึงครับ
Yay, me!
ราคาไม่ต้องสูงมากเท่าไหร่นะ
One for you, one for you.
จริงๆก็อยากได้ Banana Farm tier ห้าไปก่อนเหมือนกันนะ จบๆไปเลยอะ เนาะ
Harley says, burn!
มันเก่งนะฮีโร่ตัวเนี้ย เล่นดีๆเก่งเอาการนะ ความสามารถตอนที่เขาระเบิด buff ออกมา อันนั้นน่ะก็ก็ดีเหมือนกันเลยอะ
You, one for you.
อืม โอเค เราโลภมากกับการเงินเกินไปนิดนึงเหมือนกันนะเนี่ย มากๆเลยล่ะ ไม่นิดนึงอะ
One for you, one for you.
โอเค
Harley says, burn!
กองนั้นจะไหวไหมนะ
One for you,
อุ้ย โอ้โห เกือบ อื้อหือ
one for you.
เมื่อกี้เสียเลือด เอาโอเค โอเค ผม ผมไม่ได้ละ ผมต้องอัพบ้างนะ อ่ะ โอเคยัง อืม ชอบ Intense Magic อะ อ่ะ ผมไม่อัพเพิ่มให้แล้วนะ ผมให้ประมาณนี้นะ น่าจะเพียงพอเยอะเลยล่ะ เพราะว่าลงเงินก็ไม่ใช่น้อย และอัปเกรดถูกสายเหมาะที่จะต่อสู้ด้วย บางทีอ่ะถ้าเราอัพดีๆนะครับ เราใช้เงินไม่ได้เยอะมาก แต่ก็สามารถมีการป้องกันแบบโหดมากกว่าเดิมเยอะเลย นี่ครับได้แล้วครับ tier ห้า
Again, again!
การเงินจบแล้ว ทุกอย่างลงที่การป้องกันแล้วครับ สวยงาม tier สี่ไปเลย
That feels good.
มีวิสา tier สี่สี่ตัวนี่โหดมาก ตมทุกตัวโจมตีได้ทุกรูปแบบแล้ว โหด แล้วยังไม่พอนะ อันนี้ครับ อัพให้ buff ได้ครับ อื้อหือ ตัวแรกที่จะสร้างนี่ผมเอาตัว buff นี่ก่อนเลยแล้วกัน ห้าหมื่นหนึ่ง การเงินการเงินแอบต้องการเยอะ เพราะว่าแต่ละตัวที่ผมจะสร้างเนี่ย เล็ง tier ห้าไว้หมดเลย <coughs> เอ๊ะหรือว่าเราจะเอา wizard สายล่าง tier ห้าด้วย ก็ดีเหมือนกันนะ เลือกเป้าหมายก่อน ผมย้ายเจ้านี่เป็นสายล่าง tier ห้าดีกว่า ขอโทษที จะวางยากกว่าเดิมอีกครับ เพราะว่ามันตัวเล็กแล้วก็ คือพื้นที่มันออกแนวจะหลอกตาเรานิดนึงไง โอเค <coughs> เผลอลัดนะ เผลอลัดซื้อเจ้านี่ tier ห้าแทนที่จะซื้อ อ่า เจ้าตัว Alchemist buff tier ห้าก่อน แต่ไม่ไรครับ แป๊บเดียวเงินก็ได้แล้ว <coughs> เอาละ buff สูงสุด อย่างนี้สบายใจครับ โอเค ซอมบี้นั่นก็เหมือนกับว่าเป็นสาย def เลยเนาะ <laughs> ใครไปถึงข้างหลังได้โดนนะ โอเค เป็น sharpshooter ได้ละ อัปเกรดเสริมเข้าไป โอเค <coughs> ตอนนี้เรามี tier ห้าอยู่หนึ่ง สอง สามอย่างแล้วนะ เดี๋ยวเอา crossbow master ไปเลยไหมที่ผมว่าผมเอา wizard ไปก่อนดีกว่า นี่อาร์ค Archmage แล้วอันนี้ห้าหมื่นหนึ่งอีกตัวหนึ่งห้าหมื่นหนึ่งเยอะมากเลยแต่ละตัว แล้วก็เจ้าพวกนี้ สายกลางไม่จำเป็นนะ ก็ ตัวนี้คือตัว lock in place ใช่ไหม ตัวนี้ต้องเป็นสายล่างแน่ๆ แต่ไม่ต้อง pursuit ครับ ไป lock in place เหมือนเดิม ใช่ แล้วก็เจ้านี่ก็เป็นสายยิงเร็ว แล้วก็เป็นสายบนครับ <coughs> สายอาปาเช่นั่นเอง โอ้โห การป้องกันสุดยอด ถึงตัวจะเล็กนะครับ แต่ใจใหญ่นะครับ บลูนยักษ์ทำอะไรไม่ได้ครับ มองไม่เห็นตัวแล้วครับ สบายละจริงๆ เดี๋ยวไม่เอา ผมเอา Phoenix ก่อนดีกว่า Phoenix Wizard Lord Phoenix ห้าหมื่นหนึ่งเอาตัวราคาแพงก่อน แล้วราคาถูกอ่ะ มันมันได้อยู่ละ <coughs> มีนก Phoenix ตัวเล็กๆ บิน <laughs> มันตัวมันเล็กจริงๆนะ ตัวเล็กๆ บินแล้วก็ บี เอฟ บี ตัวใหญ่แค่ไหนก็ จอดหมดครับ จอดหมด เนี่ยแบบสมบูรณ์แบบสุดๆเลย Crossbow Master วงการโจมตีแบบบ้าคลั่งนะครับ อืม สบายครับ ด่านร้อยมาเลยตอนนี้ ได้แล้ว ไม่กลัวละ อืม ชิวๆ สอง Crossbow Master Wizard tier ห้าทุกตัว เครื่องบิน tier ห้ากับ tier สี่ ไม่ ยังไม่เป็น tier ห้า อีกแป๊บเดียว โอ้ถ้าคุณมาน้อยๆนี่ยังไงคุณก็เสร็จผมครับ โหดมาก การเงินดีทุกอย่างก็ดีหมด โหมันวางไม่ได้อะตัวมันใหญ่จริงๆอะเนี่ย ตรงนี้ดีสุดครับ ได้บัฟทุกอย่าง ฮ่าฮ่า ดีละ แต่อันนี้เอาเป็นสายอะไรดี สายอาปาเช่ tier สี่ คอยบินเป็นต้อยๆตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งแล้วกัน มี tier ห้าแล้วก็มี tier สี่ต้อยๆอีกตัวหนึ่ง ด่านเจ็ดสิบแปดดูท่าทางจะไม่มีปัญหาอะไรเลย ยอดเยี่ยม ดีครับ ผมว่าการป้องกันผมไม่ต้องทำอะไรแล้วล่ะ ให้มันตอบโจทย์ด้วยตัวเขาเอง อันนี้คือจะอัพเล่นนะ ให้กลายเป็น tier ที่สูงที่สุดแบบเล่นๆ อืม จริงๆเกมเนี้ย โอ้โห ท่าน ซี โอ เอ็ม จี อยู่แป๊บเดียวเอง โอ้โห ยอดเยี่ยมเลย แต่เราจะไปต่อให้ถึงด้านหนึ่งร้อยนะครับ เพื่อเก็บ อินสตามังกี้นั่นเอง ซี โอ เอ็ม จี แป๊บเดียวพังนะครับ แป๊บเดียวตัวแตกไปเลยอ่ะ ทีมนี้ได้โชว์พลังให้เห็นแล้วครับ ว่าเขาโหดขนาดไหน ของไม่ดีเลย ขออภัยครับทุกคน โอเค ด่านแปดสิบสาม คือแบบไม่เห็นบลูนแล้วครับ ไม่เห็นละ ยกเว้นแต่จะมาเป็นแบบเรือบินตัวใหญ่ๆ คือเราเห็นมันเพราะมันตัวใหญ่เท่านั้นแหละ พอผ่านไปออกมาได้แป๊บเดียวเท่านั้นอะพังไปละ นี่ครับ ซี โอ เอ็ม จี ที่ว่าแน่ก็ต้องจบไปอย่างรวดเร็ว ที่ว่าแน่ <laughs> อันนี้วางเล่นๆแล้วกัน
Yay, me!
กดผิดครับ ให้ได้เงินมากขึ้นอีกนิดนึง <coughs> โอ้โห ทุกตัวได้รับการ buff ของอัลเคมิส ของวิลเลจ และตัวตัวมันเองต่อให้ไม่ได้รับ buff พวกนี้นะ ผมก็เชื่อว่าแข็งแกร่งอยู่แล้ว เพราะมี wizard ครบ tier ขนาดนี้ แล้วก็มี Crossbow Master สองตัว ยังไงก็โหด ยังไงก็โหด ด่าน เก้าสิบเอ็ด ดี ดี ที มาแล้วนั่นน่ะ แต่ว่า เหมือนไม่มีความกังวลใดๆทั้งสิ้นนะครับ
Now I have all my toys.
เออ ผมก็เพิ่งสังเกตนะว่าซอมบี้บลูนของเราอ่ะ มันเรียกมาในไซส์ปกติครับ ซอมบี้บลูนอ่ะ มันเรียกไซส์ปกติออกมา ถ้าเราใช้ big bloon มันก็ไม่ได้ใหญ่ตามเนาะ โอ้ ถ้าใหญ่นี่คงแบบบังหน้าจอไปหมดอ่ะ อย่างนี้กำลังดีแล้วครับ มาดู ดี ดี ที กัน มาเลยครับ ดี ดี ที ดันเก้า โอ้ย มันมาเร็วมากแล้วมันตายเร็วมากครับ ผมเห็น เห็นแบบแค่หัวมันพุ่ง พยายามจะพุ่งแล้วก็ตายเลย <laughs> ใช้ได้ครับ โอเค สบาย สบาย มา ดัน เก้าห้า <coughs> โอ้โห เห็นหัวมันแป๊บเดียวแล้วก็พังไปหมดเลยอะ อย่างนี้โหดครับ ผมอยากจะรู้จริงๆว่าด่านร้อยเนี่ย เจ้าตัวแบ๊มันจะไปได้ไกลขนาดไหน <coughs> อือฮึ แล้วก็อีกหนึ่งด่านน่าสนใจคือด่าน เก้าสิบแปด ว่าจำนวนบลูนจะเยอะขนาดไหนแล้วแบบว่า จะสลายเร็วขนาดไหนด้วย เนี่ย ด่าน เก้าสิบแปด มาครับหนามากครับ ตัวใหญ่มากครับ แต่โผล่มาแค่หัวครับ ผมยังไม่เห็นเรือบินที่เต็มตัวสักทีเลยนะครับ หลังจากที่เราอัปเกรดไปขนาดนี้ หลังจากวันนั้นก็ไม่มีใครโชว์เต็มตัวให้เราเห็นเลยครับ เก้าเก้า ดี ดี ที โอ้
Should we be scared?
โหตัวมันใหญ่จริงเว้ย
One for you.
ตัวมันใหญ่มาก
I love bright colors. Again.
มันพังเร็วมากครับ อือหือ แต่ได้ ได้รางวัลที่แย่มากนะ ศูนย์ศูนย์ศูนย์ กลูกันเนอร์ สบายฮะทีมนี้ จบไป ว้า โอเคครับทุกคนเป็นยังไงกันบ้างอะกับการเล่นครั้งนี้ ลิงจิ๋วแต่บลูนใหญ่ <laughs> แต่ถ้า combo มันดีขนาดนี้นี่สบายเลย การันตีความโหดนะครับ ได้วิลเลจได้การเงิน แล้วก็ตัวที่มันให้มานี่ถือว่าโจมตีได้แรงมากๆ อย่างตัววิสาดแล้วก็ crossbow master คือสายที่มันให้เราเล่นอ่ะ คือมันให้เป็นเล่นไปทางแบบไปไป crossbow master เลยนะ ไปสายล่างกับกลางนะ โอ้ยโอเคเลยครับ ได้เลยไม่มีไม่ติดปัญหาอะไรทั้งนั้น <laughs> เอาละครับ ก็จบกันไปกับการเล่นในวันนี้นะ ถ้าชอบคลิปนี้แล้วก็สามารถที่จะกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปอื่นที่จะมาต่อจากนี้ด้วยนะครับ ผมpunzahunnyขอลาทุกคนไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับผม